คนที่คุณนึกถึงนะคะ เขารู้สึกรักและผูกพันกับคุณแล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่สำรับนี้นะคะ จะบอกอะไรกับเราได้บ้าง เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ พลังงานของคุณใบแรกเป็นอัศวินถือถ้วย ใบที่2ของคุณนะคะเป็นไพ่8เหรียญ ใบที่3ของคุณนะคะเป็นไพ่ The World พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ คนธาตุดินนะคะ แล้วก็คนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ถ้าดูจากพลังงานของคุณแล้วอะนะ ตอนนี้ต้องบอกว่าคุณมีความสุขนะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิต มีความสุขกับการทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณเองรู้สึกว่าณเวลาเนี้ย มันใช่ มันดีนะคะ มันได้ แล้วก็รู้สึกถึงความเติมเต็มในหัวใจด้วย ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวของคุณเองนะคะ จะมีพลังงานที่บางครั้งรู้สึกว่ามันมีความติดขัด กับปัญหาบางอย่าง มันมีความติดขัดกับสถานการณ์บางสถานการณ์ แต่ว่ารวมๆแล้วอะตัวของคุณเองก็มีความรู้สึกว่าในณตอนนี้นะคะ คุณสามารถที่จะมีความสบายใจแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองนะคะ มีโอกาสเยอะแยะมากมายรอคุณอยู่ ณตอนนี้คุณพลังงานแบบดีมากๆจริงๆนะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูซิว่าคนที่คุณคิดถึงนึกถึงเนี่ยนะคะ พลังงานของเขานั้นเป็นอย่างไร สองดาบนะ สี่ไม้เท้า และ อัศวินถือดาบ เขาคนนี้เป็นคนนิ่งๆนะคะ เป็นคนนิ่งๆไม่ค่อยพูด นะ แต่เป็นคนที่ถึงไหนถึงกันนะคะ เป็นคนจริงใจจริงจังชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็ในณตอนนี้บีก็รู้สึกว่าเหมือนตัวของเขาเองกำลังเจอสถานการณ์ของการต้องตัดสินใจ แต่มันก็ดูเหมือนว่าเขานั้นยังคงตัดสินใจอะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยเขาเองก็กลัวว่าตัดสินใจไปอะค่ะ มันจะผิดพลาดไหม ตัดสินใจไปน่ะ มันจะแบบผิดแผนจากเดิมที่คิดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาน่ะตัวของเขาเองน่ะเคยนะคะล้มเหลวกับการตัดสินใจมาแล้ว เลยทำให้เขาเองนั้นค่อนข้างกลัว พอตัวของเขาเองมีความกลัวนะคะ เขาก็รู้สึกว่า เขาอาจจำเป็นต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ให้ตัวเองเนี่ยมีความกล้ามากพอ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพลังงานก็เลยออกมาบอกว่าณเวลาเนี้ยในฝั่งของเขาเองเนี่ยก็กำลังพยายามที่จะให้ตัวเองนะคะก้าวข้ามผ่านความกลัวของตัวเอง เพื่อกลับมามีความกล้าเหมือนเดิม เพราะบีมองว่าสิ่งที่เขาเจอมาบางทีอาจจะเป็นเรื่องของการสร้างครอบครัว นะคะ ความเสียใจจากการสร้างธุรกิจอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันดูเป็นความมั่นคงอะ แล้วมันก็กลายเป็นความไม่มั่นคงตามมาในภายหลังนะคะ เขาเองก็เลยค่อนข้างที่จะมีความกังวลตรงนั้น แล้วเรามาตอบคำถามกันนะคะว่าคนที่คุณนึกถึงคิดถึงคนนี้นะคะ ในตอนนี้น่ะเขานะคะรู้สึกรักและผูกพันกับคุณแล้วหรือยังนะ The Sun นะคะขึ้นมาใบแรกเลย อุ๊ย 2ถ้วยขึ้นมานะ แน่นอนค่ะ ว่าเขาอะ เริ่มรักคุณแล้วนะ เขาเริ่มรักคุณแล้วนะ เขาเริ่มรักคุณแล้วจริงๆด้วยค่ะ เริ่มรัก เริ่มผูกพันนะคะ เริ่มมีความรู้สึกที่ดี เริ่มมีความรู้สึกต้องการให้เราอะได้มีโอกาสในการเป็นอนาคตของกันและกัน ให้เราได้มีโอกาสในการอยู่ในชีวิตของกันและกันในภายภาคหน้านะ หวังให้เราได้มีโอกาสในการเป็นคนที่สำคัญของกันและกันนะคะ แต่ใบเนี้ยมันเป็นใบที่เห็นไหมคะ มันเป็นพิธีแต่งงานนะเนี่ย รดน้ำสังเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วน่ะ มันก็ชัดเจนว่าคนคนนี้น่ะ เขาก็มองอนาคตระยะไกล แล้วตัวของเขาเองน่ะ ในบางครั้งก็แอบมีความกลัวด้วยนะว่าคุณน่ะจะไม่เลือกเขานะคะ คุณน่ะจะหันหลังให้กับเขาหรือเปล่านะคะ เพราะว่าในบางครั้งบางคู่น่ะมีความไกลกัน บางคู่มีความไกลกัน แต่ถ้าตามหน้าไพ่น่ะ บีก็บอกได้เลยว่า ณ ตอนนี้ตัวของเขาเองมีความรู้สึกรัก แล้วก็รู้สึกผูกพันกับคุณนะคะ มากๆ แล้วก็ในตอนนี้เหมือนกับว่ามีความอยากจะมาหา นะคะ หรือนะคะเขากำลังส่งของขวัญมาให้คุณก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ หรือคุณเองส่งของขวัญไปให้เขาก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าบางคนน่ะอยู่ไกลกัน แต่ตอนนี้ก็บอกได้ว่าเขาเริ่มรักคุณแล้วนะคะ เริ่มรักแล้วก็เริ่มผูกพันแล้วเรียบร้อย เป็นพลังงานที่บ่งบอกว่าเขากำลังมองอนาคตกับคุณนะคะ โอเค นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ